คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราจะเน้นเรื่องของการปรับสมดุล ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของแพทย์แผนจีนด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการทานอาหารอย่างไร ให้ทานอาหารอย่างเป็นยานะคะ พูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ท่านเป็นอดีต เป็นนักเทคนิคการแพทย์มา ยี่สิบห้า ปีค่ะสำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และได้มีการศึกษาทางแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ ทางด้านเภสัชกรรมและเวชกรรม หลังจากนั้นก็ยังศึกษาควบคู่ไปกับการแพทย์แผนจีน และปัจจุบันนะคะ ได้วุฒิเป็นแพทย์จีน ตำแหน่งปัจจุบันของท่านก็คือ อุปนายกสมาคมแพทย์จีนในประเทศไทยค่ะ คุณหมอสุนีรัตน์ วัณนาวิบูลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันนี้เราต้องปรับสมดุลให้กับร่างกายใช่ไหมคะคุณหมอ ก่อนอื่นเรียนถามคุณหมอแล้วกันว่า เหตุผลที่คุณหมอได้เข้ามาคลุกคลีในวงการแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีน ทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์อยู่ในห้องแลบตลอดเนี่ย อะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้หันมาสนใจทางแพทย์ทางด้านนี้ล่ะคะ
คือตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเราอยู่กับร้านยามาแล้วสมัยก่อนเนี่ย เราก็ยังคิดว่าเราเอ่อ เราไม่ได้คิดถึงประโยชน์ของแผนไทยเท่าไหร่เนื่องจากว่าไม่ได้คิดถึงประโยชน์ตรงนี้แต่ว่าที่บ้านเนี่ยขายยานี่คนก็แผนไทยเยอะมากเราเป็นคนช่วยที่บ้านหยิบยาเนี่ย
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เรามาทำโรงพยาบาลสักพักหนึ่งเราก็มานั่งหันกลับไปเอ๊ะทำไมอาชีพแบบนี้เราไม่จับเอาไว้เพราะว่า เป็นคนชอบที่เรื่องสมุนไพรอยู่แล้ว
ค่ะ
นี้เราก็คิดว่าเราก็ไป ช่วงระหว่างที่ทำงานโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ถือโอกาสไปศึกษาเรื่องแผนไทยอะไรด้วยซึ่งอีกทีนี้ว่าถ้าเราเบื่อกับอาชีพที่เทคนิคการแพทย์เมื่อไหร่เราน่าจะมาจับแผนไทย
แต่มันต่างกันมากตรงกันข้ามกันเลยนะคะคุณหมอ จากการเป็นเทคนิคการแพทย์อยู่ในห้องแลบ
หา
กับการต้องมาเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรในการดูแลรักษาโรคเนี่ย
ก็ก็พอดี ที่บ้านมียาเป็นโกดังสมัยก่อนอยู่ต่างจังหวัดนะก็ได้เปรียบเพราะเราหยิบตั้งแต่เล็กๆและใบยาจากแผนไทยสมัยรุ่นก่อนเยอะมาก
ค่ะ
ที่รุ่นรุ่นก่อนเนี่ยยอมแล้วว่าภูมิปัญญาไทยเราเยอะมากแล้วเราก็เห็นใบยาอยู่เรื่อยๆนี่พอมาทำที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็เราช่วงว่างอ่ะเราก็มีช่วงอยู่เวรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยไปนั่งเรียนเรื่องสมุนไพรไปศึกษาสมุนไพรแล้วก็ มาช่วยที่ร้านแล้วก็ อ่านตำราไทยอะไรมาเรื่อยๆแล้วไปสอบแบบลูกศิษย์เตรียมไว้
อืม
ถ้าตอนหลังทฤษฎีไม่ชัดเจนเรื่องเรื่องแผนไทยมีความรู้สึกว่าเราไม่เคลียร์เท่าที่ควร
ยังไงคะ
คืออ่านแล้วทฤษฎีกับ การอธิบายเนี่ยไม่เคลียร์เหมือนกับเราเรียนแผนจีนเพราะเขาจะมีทฤษฎีของเขา เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เหมือนกับเรียนมหาวิทยาลัยของไทยอ่ะคือเรียนแล้วมีระบบที่คิดที่ดีกว่า
ค่ะ
เราก็เลยมาศึกษาเรื่องสมุนไพรต่อ แล้วตอนเผอิญว่าที่บ้านเราก็มียาจีนอยู่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ภาษาจีนก็เป็นบ้างแต่ว่าช่วงหลังพอแต่งงานกับสามีที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพร
ค่ะ
แล้วเราก็มาจัดการเรื่องยาจีนต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับทุกอย่างมัน ดูดซึมมาเรื่อยๆเราก็เห็นความสำคัญของ แพทย์แผนจีนว่า ตอนเย็นเรากลับมาร้านเรามาช่วยเอ๊ะทำไมคนไข้แบบนี้ที่โรงพยาบาลไม่เห็นหายเลยทำไมมาหาที่บ้านเราอ่ะ
อ่า คือเป็นโรคเดียวกันแต่ไปโรงพยาบาลซึ่งเราต้องตรวจวิเคราะห์จากเลือดจากอะไรต่างๆที่คุณหมอส่งมาให้
อ่าโรคเรื้อรัง อ่าใช่ประวัติของคนไข้ที่ดูที่บ้านเนี่ยเราก็นั่งอ่านอ่านอ่าน ทั้งนั้นอะไปโรงพยาบาลแล้วไม่หายมีอาการอย่างนี้อย่างนี้ไปตรวจอะไรมาไม่เจอกินยาฝรั่ง
คล้ายๆกัน หมายถึงว่าตรวจแล้วไม่พบ
อ่าไปโรงพยาบาลมาแล้วไม่หายเยอะเลยเป็นแบบนี้แล้วก็หรือบางคนก็
เชื้อโรคอย่างนี้นะคะ
มีส่วนหนึ่งสมัครใจที่จะกินยาสมุนไพรเขาบอกว่าผลข้างเคียงสบายกว่าแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยไม่มีทางไปก็หันเป็นทางออกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แต่ว่าคนที่ มีบางครอบครัวนะเขาไม่ยอมทานยาฝรั่งเขาบอกผลข้างเคียงเยอะมาก
ค่ะ
แต่บางครอบครัวเขาก็ไม่เอายาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้เราก็เลยบอกว่าไอ้วิธีการที่จะเลือกแบบไหนเนี่ย ต้องขึ้นกับคนไข้ว่าเขาควรตัวเขาเอง บางคนก็เหมือนกับว่าเขาอธิบายคำว่าผมผมชนกำแพงแล้ว
ค่ะ
มันไม่มีทางไปผมก็ต้องหาทางออกอย่างอื่นอีกในเมื่อยังมีอย่างบางคนปวดหัวหาสาเหตุไม่เจอเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เคยมีคนหาตั้งสิบห้าปี ก็ยังปวดหัวอยู่นั่นแหละ
แต่ไปตรวจแล้วก็ไม่พบว่าสาเหตุมาจากอะไร
ตรวจแล้วไม่เจอ อ่าแล้วพอพอมารักษามาอะไรเงี้ยเอ๊ะพอเขาใช้ชีพจรตรวจดูเอ๊ะ พอกินยาไปฝังเข็มไปดีขึ้น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือมีหลายหลายโรคที่เป็นแบบนี้เราก็เริ่มสนใจแล้ว ทำไมวะทำไมมีอาการแบบนี้แล้วก็เลย ก็เลยแบบ เอาใบยาที่ สมัยก่อนที่ที่เขาตรวจคนไข้แล้วก็เอามาดูแล้วเราก็มาช่วยจัดยาแต่เรื่องยาที่เราจัดมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มานั่งดูดูดูแล้วก็อธิบายให้ฟังตลอดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เลยมันนั่งตอนหลังก็เลยมานั่งหัน สนใจ เป็นจริงเป็นเป็นคือคือก็ตามกันมาตลอดจนกระทั่งทางกระทรวงเนี่ย
ค่ะ
ให้ขึ้นทะเบียนพวกแผนจีนทั้งหลายเราก็เลยไปขึ้นทะเบียนสอบอะไรผ่านมาหมดก็มาทำอาชีพนี้เลย
อ๋อ ค่ะผ่านมาทุกอย่างนะคะมี
ค่ะ ก็ก็สอบตามระบบหมดเพราะว่า
ใบอนุญาตใบรับรองทุกอย่างนะคะ
อ่าว่าเขาเชิญหมอจากจีนมาสอบผ่านความรู้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ให้วุฒิให้อะไรแล้วก็ทางกระทรวงก็ให้ใบประกอบโรคศิลป์มาก็เราก็เข้าตาม step เข้าไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะอย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าบางทีเนี่ยเราไปโรงพยาบาลเราอาจจะทำไมตรวจ
แต่
โรคนี้ทั้งที่มันมีอาการแบบนี้เนี่ยทำไมตรวจไม่พบนะคะแต่มาหาแพทย์แผนจีนพบหรือว่าบางคนบอกว่าเอ้ยไม่อยากทานยาพวกนี้หรอกกลัวผลข้างเคียงก็แล้วแต่ซึ่งมันเหมือนกับลางเนื้อชอบลางยาไม่เหมือนกันนะคะคุณหมอ
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าทีนี้เขาจะมีปัญหาว่าถ้าร่างกายเป็นแค่ระบบเสื่อมนะมันเป็น low tech high touch
คืออะไรคะ
วิธีการตรวจ low tech คือใช้มือแปะที่ชีพจรแต่ว่ามันมันเป็น low tech จากมือเนี่ยเราไม่ได้ใช้เครื่องมือเหมือนทางโรงพยาบาลมัน high touch คือเราเราดูจากชีพจรแล้วก็พอจะรู้ระบบว่าคนนี้ระบบ
ค่ะ
ดูจากหลายๆอย่างตามทฤษฎีของเขาเนี่ยเรารู้ว่าคนไข้คนนี้มีระบบพวกนี้ไม่สมดุลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปตรวจทางโรงพยาบาลมันต้องเจอผิดปกติแล้ว
ค่ะ
ผ่านคอมพิวเตอร์ถึงจะเจอ บางทีปวดหัวไป หาหมอเขาก็ให้ไปทำทำ ซี ทีอะไรไม่เจอ
ค่ะ
แต่คนไข้มีอาการมันเกี่ยวกับระบบของร่างกาย power อะไร
ค่ะ
ของจีนเขามีเรื่องเลือดเรื่องชี่เรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องแต่แผนปัจจุบันไม่มีอย่างบำรุงเลือดเนี้ยทางแผนปัจจุบันก็ให้ยาเป็นเหล็กบำรุงเลือดของจีนก็ต้อง
ค่ะ
ต้องมีเลือดต้องมีพลังเข้ามาเกี่ยวข้องทฤษฎีมันต่างกัน
อืม อ๋ออย่างนั้น
มันมีการมองมุมมองที่ต่างกันเยอะ
ที่ต่างกันใช่ไหมคะ
หามุมกว้างเนี่ยแพทย์แผนจีนเขามองเป็นระบบคือเป็นเป็นมองกว้างแต่อาจจะเป็นนามธรรมมากกว่าแต่
อย่างนั้นให้คุณหมออธิบายให้ชัดๆละกันว่าเวลาที่เราพูดถึงการดูแลรักษาสุขภาพตามศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยจุดเด่นๆเขาคืออะไรแล้วก็วัตถุประสงค์ในการรักษาตามศาสตร์แบบนี้คืออะไรคะ
ก็คือเน้นการปรับสมดุลของร่างกายคือทางที่ดีก็ต้องบอกให้ตัวเราเองรู้ตัวเราเองว่าเราเป็นลักษณะแบบไหนสมมติว่า อาหารคือยายาคืออาหารเราใช้สมุนไพรเนี่ยเป็น ผักก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็มาทานชีวิตประจำวันถ้าเรารู้ตัวเราสักนิดนึงขึ้นมาว่าเราเป็นยังไงขึ้นมาเนี่ย การกินอาหารเราก็จะรู้ว่า เราทานแบบไหนอย่างว่า ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคนที่มีลักษณะขี้หนาว
ค่ะเอาอย่างหน่อยเป็นคน
มือไม้ชา
ขี้หนาว
อ่ามือไม้ชา
เท้ามือเนี่ยจะจะหนาวจะชา
เออแล้วไปปั่นผักกินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมละเพราะว่ามันเป็นผักสดมันเป็นเย็นต่อเย็น
อ๋อ
ใช่ไหมอย่างคนกินมังสวิรัติเนี่ย จะเน้นผักสดเป็นหลักทางที่ดีก็ต้องมีเครื่องเทศเข้ามาช่วยเพื่อปรับสมดุลให้มีหยางบ้าง
ค่ะ
เขาบอกว่าการที่มีร่างกายมีหยางและยีนสมดุลก็จะเป็น
อ๋อ
ไม่เป็นโรคหรือเป็นโรคก็น้อย
หยางและหยินต้องสมดุลกัน
หยางเอ่อคนคนเราจะต้องมีหยางและหยินสมดุลกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ <coughs> เพราะหยางพร่องนี่มักจะขี้หนาว
หยางนี่คือขี้หนาวใช่ไหมคะ
พูดกันง่ายๆ พร่องพร่องหมายว่าขาดหยางคือร้อน
พร่อง อืม
อะไรที่เป็นเกินเกินเนี่ย แต่ถ้าหยินที่จะเย็น
ค่ะ
ถ้าเกิดยินพร่องก็คือเย็น ถ้าเย็นเราก็ต้องกินให้อุ่น
อย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราเนี่ยเป็นหยินหรือเป็นหยางมากกว่ากัน
ดูง่ายๆเลยว่าถ้าหยางพร่องนี่ส่วนมากคนไข้จะร้อนในเก่งคอแห้ง ปากเป็นแผลบ่อยกินของทอดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
หรือบางคนก็ถ่ายท้องผูก
ค่ะ
หน้าตาแดงเสียงห้าวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าคนที่หยินพร่องนี่มักจะเสียงค่อยๆขี้หนาวอย่างเดียวไปไปคือไปเทียบกับคนอื่นเนี่ยเห็นชัดๆคนอื่นไม่หนาวเราหนาวอ่ะ
อ่าเปิดแอร์ระดับเดียวกันนั่งในรถอย่างเงี้ยอีกคนนึงไม่หนาวแต่เราเนี่ยหนาว
อ่า บางคู่นี่เป็นสามีภรรยาเนี่ยมันต้องแยกกันอยู่เลยอ่ะเพราะว่าเขาเขาคนหนึ่งขี้หนาวคนหนึ่งขี้ร้อน
อ๋อ
เพราะร่างกายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่างคนที่หยางเกินเนี่ยหน้าตาแดงความดันขึ้นอะไรพวกนี้การกินอาหารเราก็ต้องระวังอย่าไปกินของทอด
ค่ะ
ของเผ็ดอะไรพวกนี้เยอะเกินแต่คนที่ขี้หนาวอะไรพวกนี้ควรจะกินที่อุ่นหน่อยก็คือ
คุณหมอ